สวัสดีครับ ได้เคยคุยถึงความอัปมงคลทางฮวงจุ้ยของห้องน้ำไปแล้ว ตลอดจนแนวทางแก้ไข คือกำหนดพื้นที่การตั้งห้องน้ำ กำหนดสีของกระเบื้องเพื่อลดทอนอัปมงคล ตลอดจน ตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อคงความเป็นมงคลของพื้นที่นั้นกลับมา ในวันนี้ศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยยังยืนยันอยู่ว่า อุปกรณ์ที่ทำให้ความเป็นอัปมงคลของห้องน้ำนั้น คือโถชักโครก หากโถชักโครกหันไปทางตำแหน่งหรือพื้นที่ใช้สอยใดภายในบ้าน จะทำให้เกิดผลลบมีพลังอัปมงคลในพื้นที่นั้นๆ เช่น หากหน้าชักโครกหันไปทางประตูหน้าบ้าน จะเป็นการปิดกั้นโชคลาภ อัปมงคลมากขึ้น หากตรงกับประตูหน้าบ้าน นอกจากเป็นการปิดกั้นโชคลาภแล้วนั้น ยังเป็นลักษณะทำให้คนในบ้านเสื่อมเสียชื่อเสียง หากหน้าชักโครกหันไปทางห้องรับแขก จะทำให้สมาชิกหรือคนในบ้าน ได้รับเรื่องราวข่าวสารอันเป็นเรื่องทุกข์ร้อนใจจากบุคคลภายนอก ตลอดจนถูกว่าร้ายด้วยคำพูด หากหน้าชักโครกหันไปทางโต๊ะกินข้าว จะทำให้คนในบ้านสุขภาพเสื่อมถอย ความสัมพันธ์ ความสามัคคีคนในบ้านมักจะไม่ราบรื่น หากหน้าชักโครกหันไป ทางห้องครัว จะทำให้เกิดเหตุในลักษณะการทำมาหากินติดขัด อัปมงคลมากขึ้นถ้าตรงกับตำแหน่งเตาไฟ หากหน้าชักโครกหันไปทางเตียงนอน จะทำให้เจ็บป่วย ตำแหน่งที่เจ็บป่วยบนร่างกายนั้นมักจะตรงกับหน้าชักโครกที่พุ่งเล็งมาตรงกับร่างกายของเรา หากเจ้าของเตียงเป็นคู่สามีภรรยา จะทำให้เกิดลักษณะผิดใจกันได้ง่ายขึ้น เข้าใจผิดได้ง่ายขึ้น หากหน้าชักโครกหันไปทางที่ตั้งพระตั้งเจ้า จะเกิดเหตุในลักษณะเด็กๆภายในบ้านไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นลักษณะผู้น้อยละเมิดผู้ใหญ่ แนวทางแก้ไข เนื่องจากโถชักโครกนั้นมีพลังชำระล้าง พลังปลดปล่อย เป็นพลังหยินอัปมงคล การแก้ไขใช้โดย ธาตุไม้และธาตุไฟ โดยการปลูกต้นไม้หรือติดตั้งโคมไฟ ในลักษณะโคมไฟห้อยจากเพดาน โคมไฟตั้งโต๊ะ โคมไฟกิ่ง บริเวณผนังภายนอกของห้องน้ำ ในตำแหน่งตรงกับที่ หน้าชักโครกหันไป สำหรับการแก้ปัญหาโดยการติดตั้งไฟนั้น แนะนำว่าควรจะต้องเปิดไฟให้มีแสงสว่างอย่างน้อยวันละ 3 ชั่วโมง ส่วนการแก้ไขปัญหาโดยการตั้งต้นไม้นั้น สามารถตั้งได้ทั้งผนังภายในและภายนอกของห้องน้ำ แต่จะต้องให้ตรงกับหน้าชักโครกที่หันไป หากท่านมีข้อสงสัยหรือมีรายละเอียดที่จะสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ครับ สวัสดีครับ